คุณหมอคะ อย่างหน้าเราเนี่ยควรจะทำ Thermage หรือว่า HIFU อันไหนจะมี Ulthera อะค่ะ งงไปหมดแล้วอะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หมอแตงโมนะคะ จะมาพูดในเรื่องของเอ่อเราควรที่จะเลือกทำ Thermage หรือ Ulthera หรือ HIFU คือหลายๆคนเนี่ยค่ะงงว่า มันต่างกันยังไง แล้วแล้วเราอย่างหน้าเราเนี่ยเราควรจะทำอะไรนะคะ มีคำถามถามเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วทุกคนก็ยังมีความงงกันอยู่นะคะ วันนี้จะมาไขข้อสงสัย แล้วก็ตอบปัญหา ใน detail ให้ฟังนะคะ อ่าด้วยความ low-tech นะคะคุณหมอก็อาจจะขออนุญาตเปิดเป็น คือทำ รูปขึ้นแบบนี้ไม่เป็น นะคะ ก็เลยขออนุญาตเปิดเป็น iPad นั่นเองนะคะ iPad หมอเองนะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ จริงๆเนี่ยมันแบ่งเป็นสองเทคโนโลยีนะคะ อันนี้คือเครื่อง Thermage นะคะ อันนี้คือเครื่อง Ulthera แล้วก็พวก HIFU เนี่ยก็คือจัดอยู่ในกลุ่มของ Ulthera คล้ายๆ Ulthera นะคะนะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสิ Thermage นะคะ จริงๆ Thermage เนี่ยคือ radio frequency นะคะ radio frequency นี่นะคะ อาร์ เอฟ ส่วนตัว Ulthera หรือว่า HIFU เนี่ยคือ Ultra Therapy เนี่ยคือ Focus Ultrasound เพราะฉะนั้นมันเป็นเทคโนโลยีที่ต่างกันนะคะ เราจะมาดูซิ Radio Frequency หรือคลื่นวิทยุมันทำงานยังไง นี่ตามไกด์นามนี้เลยนะคะ low-tech นิดนึงนะคะ ขอโทษนะคะ อ่า ก็คือมันจะ เป็น radio frequency ที่ลงตั้งแต่ผิวหนังชั้นบนสุดนะคะ ลงมาเรื่อยๆ ลงมาเรื่อยๆ จนถึงชั้นไขมันเลย deep ลงมาเลย ลงทุกชั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นความร้อนลงทุกชั้นนะคะ ส่วน HIFU หรือ Ulthera เนี่ย มันจะเป็น focus ultrasound เพราะฉะนั้นมันจะสามารถระบุได้ว่ามันจะลงที่ชั้นไหนตำแหน่งไหน ก็จะลงเป็น dot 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 ตามแต่ชั้นที่มันต้องการจะลง อันนี้ก็เป็น ผิวหนังชั้นลึกนะคะ อันนี้ก็เป็นใต้ต่อผิวหนังชั้นลึก ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นชั้น SMAS หรือว่าชั้นที่อยู่เหนือกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นชั้นที่ใช้สำหรับในการดึงหน้า นะก็จะได้ในเรื่องของความยกกระชับที่ค่อนข้างดี อันนี้ก็คือ Thermage อันนี้คือ HIFU กับ Ulthera get นะคะ โอเค ทีนี้คำถามถัดไปก็คือว่าอย่างหน้าเราเนี่ยควรจะทำ Thermage หรือว่า Ulthera หรือ HIFU นะคะ ก็สำหรับคนที่เหมาะกับการทำ Thermage นะคะ ก็คือคนที่มีลักษณะในรูปแบบของ fatty cheek นะคะ เป็นคนที่มีไขมันบนใบหน้าค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าแถวแถวเหนียงแถวคอ เป็นคนที่มีไขมันเยอะนะคะ ใต้ผิวนะคะ แล้วก็มีทำให้เกิดความหย่อนคล้อยนะคะ หรือสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของ fine wrinkles ก็คือริ้วรอยตื้นๆเล็กๆบนผิว ก็คือผิวตัวผิวอะค่ะมีลักษณะที่ค่อนข้างที่จะเอ่อ เหมือนหมายถึงว่าไม่อ่อนเยาว์แล้วนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นร่วมด้วยกับการยกกระชับนะคะ ก็จะเหมาะกับการทำ Thermage เพราะว่าอย่างที่ให้ดูกราฟไปเมื่อกี้ว่า มันจะเป็น radio frequency ที่ลงตั้งแต่บนลงล่างไปถึงชั้นไขมันเลย เพราะฉะนั้นชั้นไขมันได้รับความร้อน ก็จะมีการหดตัว หลังการทำ Thermage คนไข้ก็จะมีไอ้พวกชั้นไขมันมันก็จะเล็กลงด้วยนะคะ หน้าก็จะเล็กลงด้วยจากการที่ชั้นไขมันเล็กลงด้วย แล้วก็ได้ในเรื่องของตัว skin quality เพราะว่ามันมีการกระตุ้นคอลลาเจนที่ผิวหนังชั้นบนนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ในเรื่องของแก้ปัญหาริ้วรอยตื้นๆ skin quality ดีขึ้น แล้วก็มีในเรื่องของ baby face เรื่องยกกระชับก็เป็นผลพลอยได้ที่ได้ตามมานะคะ อันนี้ก็คือในเรื่องของ Thermage นะคะ ส่วนคนที่เหมาะกับกับการทำ Ulthera หรือ Hifu นะคะ ก็คนที่มีปัญหาในเรื่องของการหย่อนคล้อยเนี่ยหน้าก็คล้อยนะคะ ผิวหย่อนเป็นหลักเลยนะคะ แต่ว่าตัวชั้นไขมันบนใบหน้าเนี่ยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หลักๆก็คือต้องการการยกกระชับ อยากให้หน้ามัน V shape อยากให้มันกระชับเห็นกรอบหน้าชัด พวกนี้ค่ะ จะเหมาะกับการที่ทำ Ulthera หรือ Hifu นะคะเนาะ แล้วก็ตัว Ulthera หรือ Hifu เนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนในระดับหนึ่งด้วยนะคะ แต่หลักๆเนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของการ adjust กรอบหน้าทำให้หน้าดูเรียว ดูเป็น V shape อันนี้แล้วก็ยกกระชับนะคะ อันนี้คือผลของ Ulthera หรือ Hifu นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องให้คนไข้เนี่ยเอาหน้ามาให้คุณหมอได้ประเมินนะคะว่าเอ่อกังวล อะไรเป็นพิเศษมากกว่ากันนะคะ ก็จะต้องมีการคุยกันแล้วก็พูดในเรื่องของ budget หรือว่าต้นทุนของคนไข้ว่าคนไข้อยากจะเอ่อจ่ายในราคาที่ประมาณเท่าไหร่ต้องมีการคุยกันกับคุณหมอก่อนที่จะทำนะคะ ในส่วนของการทำ Thermage เนี่ยนะคะก็จะทำทุกหนึ่งปีนะคะ ตัว Ulthera เนี่ยทำทุกหนึ่งปีนะคะ หรือคนที่มีความหย่อนคล้อยมากๆก็จะทำทุกหกเดือนได้นะคะ ส่วน Hifu เนี่ยเป็นตัวเทคโนโลยีที่ผลิต ต่อเนื่องมาจากตัว Ulthera นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วผลลัพธ์ของมันอาจจะอยู่ได้ไม่นานเท่า Ulthera นะคะ ก็จะต้องทำทุกสี่เดือนนะคะ แต่ว่าตามประสบการณ์ของคุณหมอตัว Hifu เนี่ยก็เห็นผลพอสมควรเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับแบรนด์ขึ้นอยู่กับ ชนิดของเครื่องด้วยนะคะ แต่ก็ใดๆแล้วอยู่ที่ประมาณทำทุกสี่เดือนนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยจะก็ถูกลงไปกว่าตัว Ulthera นะคะเนาะ
วันนี้สาระแน่นปึกมากนะคะ มีคำถามหนึ่งก็คือเจอคนไข้ที่มาด้วยเรื่องของร่องแก้มร่องแก้มเยอะๆ อันนี้ต้องดูว่าร่องแก้มที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจาก volume loss หรือว่ามันมันหายไปคือคือ ชั้นคอลลาเจนหรืออะไรก็ตามตรงนี้มันหายไปนะคะ อันนี้ต้องเติมด้วยฟิลเลอร์นะคะ หรือมันเป็นร่องแก้มที่เกิดจากริ้วรอยตื้นๆจากการแบบยิ้มบ่อยบางคนยิ้มบ่อยเป็นริ้วรอยตื้นๆตรงนี้แก้ได้ด้วย Thermage เนาะอ่า หรือว่าเป็นร่องที่เกิดจากมันมีแก้มข้างบนแล้วมันห้อยลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะแก้ได้ด้วย Thermage เพราะอย่างที่บอก Thermage มันทำให้ไขมัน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  loss ลงไปได้นะคะ ก็แก้ด้วย Thermage ถ้าเกิดร่องแก้มเนี่ยเป็นตรงเนี้ยเราไม่เยอะมาก ไม่ได้เป็นมากเท่าไหร่ ก็อาจจะแนะนำให้ทำลองทำ HIFU ดูก่อน หรือเป็น Ulthera ดูก่อน เพื่อ lifting ด้านข้าง ตัวร่องแก้มมันก็จะเห็นผลดีขึ้นตามไปด้วยนะคะ แต่แล้วเนี่ยตัวเอ่อ Ulthera นะคะหรือ HIFU เนี่ยมันออกแบบขึ้นมาเพื่อที่จะให้เน้นในส่วนของกรอบหน้านะคะ ใต้ตายกคิ้วนะคะ มันก็ไม่ค่อยไม่ได้ออกแบบมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาในส่วนของร่องแก้ม อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะคะนะ แต่ในบางคนก็คือหลังจากที่ทุกอย่างมันลิฟต์ขึ้นแล้วร่องแก้มมันก็ดีขึ้นด้วยในคนที่ร่องแก้มเป็นไม่ไม่ได้เยอะนะคะ
กล่าวโดยสรุปอีกรอบนะคะ คนที่เหมาะกับการทำ Thermage ก็คือคนที่มีในส่วนของไขมันบนใบหน้าเยอะ เป็น chubby face นิดๆนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการหย่อนคล้อย แล้วก็อยากได้ผลลัพธ์ในเรื่องของ skin quality ที่ดีขึ้น แก้ปัญหาริ้วรอยตื้นๆนะคะ ทำให้ผิวดู อ่อนเยาว์ลง baby face นะคะ ก็จะให้ทำเป็น Thermage เพราะว่าได้ผลลัพธ์ overall เลยนะคะ ส่วนคนที่ควรจะทำเป็น Ulthera หรือว่า HIFU เนี่ย ก็จะเป็นคนที่ไม่ได้มีชั้นไขมันบนใบหน้ามาก แต่ว่าอยากได้ในส่วนของการ lifting เป็นหลักนะคะ การยกกระชับเป็นหลักนะคะ อยากได้หน้าเล็กหน้า V shape อะไรประมาณนี้กรอบหน้าชัดนะคะ ก็จะแนะนำให้ไปทำในส่วนของ Ulthera แล้วก็ HIFU นะคะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ ไม่หมดแล้วค่ะ คิดไม่ออกแล้วค่ะ ว่าจะพูดอะไรอีกนะคะก็วันนี้รับบทนาง รับบทนางความรู้นะคะ นางให้ข้อมูลนะคะ นางก็ไม่ได้เล่นตลกอะไรให้ฟังนะคะ ค่ะ ก็ฝากติดตามหมอแตงโมด้วยนะคะ ที่ช่อง Doctortangmow skin นะคะ แล้วก็ถ้ามีเรื่องอะไรจะมาแชร์อีกก็จะเอามาลงให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ